สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า พรที่คุณขอไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะบอกกับคุณว่าอย่างไรนะคะ พรที่คุณขอไว้เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะบอกกับคุณว่าอย่างไรเนาะ บางคนก็ของาน บางคนก็ขอเงิน บางคนก็ขอคู่ บางคนก็ขอขายที่ขายบ้านขายอะไรก็แล้วแต่ ดูซิว่า พรใดๆก็ตามที่คุณได้ขอกับองค์ของคุณ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเนี่ย จะขอไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ ตอนเนี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณว่าอย่างไรนะคะ ดูหน่อยสิคุณขออะไรไปบ้าง คงไม่ได้ขอ10เรื่องใช่ไหมคะ <laughs> ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปอาจจะมากกว่า10เรื่องใช่ไหม ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงเนาะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ เพื่อความสนุกสนานนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ เอ๊ะวันนี้เป็นอะไรเนี่ย รู้สึกว่าไพ่ดีดดีจังเลย <laughs> เด้งดีดดีจังเลย นี่ก็ชงนมให้องค์ลูกกินไปด้วย วันนี้ก็ตัดชุดใหม่ให้นะคะ <laughs> นั่งเย็บเอง <laughs> ตั้งแต่เช้าได้อยู่แค่นี้แหละ มาดูดีกว่า พรที่คุณขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่า ไหนดูสิขออะไรไว้ สี่ดาบ The Judgment ช้าๆ ได้พระเล่มงามค่ะ <laughs> ท่านจะบอกว่า มันต้องเป็นไปตามลำดับคิวไหม บอกว่า โอเคแหละ สิ่งที่คุณขอมาเนี่ย กี่เรื่องกี่เรื่องกี่เรื่องเนี่ยเขารับรู้หมดแล้ว ของานขอเงินขอความรักเดี๋ยวค่อยดูว่าคุณขออะไรไปนะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกว่า บางครั้งสิ่งที่คุณขอเนี่ย กว่าจะได้เนี่ย มันอาจจะต้องรอให้คุณ จบวิบากกรรมก่อนไหมจบสิ้นบ่วงกรรมก่อนไหม หรือว่ากรรมเบาบางก่อนไหม หรือเศษกรรมที่เหลืออยู่เนี่ยโดนชำระล้างก่อน หรือว่า สิ่งที่คุณขอไว้เนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนของศาลพิจารณาคดีอยู่นะคะ <laughs> ไม่ได้พิจารณาคดี คือคุณเข้าใจไหมว่า คุณขอไปอ่ะ นรกเขาก็ต้องดูคำขอของคุณ สวรรค์สภาสวรรค์เขาก็ต้องดูคำขอของคุณว่า สิ่งที่คุณขอน่ะถ้าเทียบกับบุญและกรรมของคุณที่คุณสร้างและสั่งสมมาเนี่ย มันเพียงพอที่คุณจะได้รับพรนั้นแล้วหรือยัง แล้วมันถึงคิวของคุณหรือยัง ไม่ใช่ว่า อุ๊ยขอวันนี้พรุ่งนี้จะต้องได้อาทิตย์นี้จะต้องได้อาทิตย์หน้าจะต้องได้ หลายๆคนบอกแม่หมอว่า ขอเอาบุญเก่ามาใช้ก่อนได้ไหมขอเร่งให้สักหน่อยได้ไหม ขอแบบบารมีองค์ท่านมาช่วยก่อนได้ไหม คือถ้ามันได้เนี่ยนะแม่หมอเนี่ยเป็นผู้ที่อริยทรัพย์โคตรเยอะบนสวรรค์นะระดับมหาเทพคุณคิดดูว่าเยอะขนาดไหนแม่หมอคนคงจะได้เป็นคนแรกแล้วล่ะค่ะโดยบุญบารมีปะ แต่คือขนาดแม่หมอยังไม่ได้ไง มันต้องเป็นไปตามลำดับตามบุญและกรรมและหน้าที่ของคุณด้วยถ้าเกิดคุณอธิษฐานลงมาเพื่อที่จะ ชดใช้กรรม เพื่อที่จะไม่ยึดติดในสิ่งใดน่ะแล้วคุณก็บอกว่าคุณอธิษฐานขอความร่ำรวยน่ะเอามันไปขัดแย้งกับสิ่งที่คุณขอเอาไว้ตอนลงมาหรือเปล่า เขาก็ต้องไปพิจารณาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าสิ่งที่คุณขอมันจะต้องได้ทุกเรื่องนะ มันต้องไปดูว่า อดีตก่อนที่คุณจะมาเกิดคุณได้ทำสัญญาอะไรไว้คุณได้ขออะไรลงมาคุณได้ลั่นวาจาอะไรไว้หรือคุณได้ลงมาเพื่อการใดนะคะเขาต้องพิจารณาในสิ่งที่คุณขอด้วย อันดับที่สองก็คือเวลาที่คุณขอเนี่ย มันต้องผ่านขั้นตอนการตัดสิน บุญ กรรมของคุณก่อนด้วยนะคะบางคนบอก อยากได้เงิน100 ล้านขอถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแต่คือแบบชีวิตไม่เคยสร้างบุญอะไร <laughs> ไม่เคยทำทานไม่เคยแผ่เมตตาไม่เคยสร้างบุญไม่เคยทำอะไรทั้งนั้นให้ใครเลยแม้แต่ตัวเองก็ไม่เคยให้ไหว้พระไหว้เจ้าก็ไม่เคยไหว้อยู่ดีๆมาขอโจ๊ะขอให้ฉันถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> คือเขาก็ต้องดูลำดับคิวด้วยนะคะลำดับนอกจากลำดับบุญกรรมของคุณแล้วยังต้องดูบัตรคิวด้วยค่ะ คุณไปทำธุรกรรมอะไรมันก็ต้องใช้บัตรคิวเท่านั้นแหละ ไม่บัตรคิวก็ต้องเรียงแถวใช่ป่ะแต่บัตรคิวของคุณน่ะ มันเป็นบัตรคิวเป็นบุญและกรรมบุญกับกรรมคือบัตรคิวของคุณแต่เวลาเราไปทำธุรกรรมเราจะเป็นบัตรคิวเป็นตัวเลขใครไปก่อนได้ก่อนเอารองเท้าไปวางไว้อันดับแรก1 2 3 4 5เรียงกันเป็นแถวอันนั้นคือมนุษย์ แต่สิ่งพรที่คุณขอน่ะมันเป็นพรที่ใช้บุญและกรรมในการตัดสิน เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องผ่านการพิจารณาเป็นขั้นๆเขาก็เลยบอกคุณว่า นอนรอสักแป๊บได้ไหม ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งแบบ รีบร้อนใจเพราะทุกคนที่ขอมาน่ะ ต่างก็ เดือดเนื้อร้อนใจเหมือนกันหมดนะคะ เรา judgment มาเนี่ยทุกคนที่ขอเนี่ย โดนวิบากกรรม หนักหน่วงถาโถมมาเหมือนกันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวดูสิมันคุณคนเดียวหรือเปล่าล่ะที่ลุกขึ้นมาหาหิ้วเนี่ยมันมีตั้งเยอะตั้งแยะนี่คือคุณเห็นนี่แค่ไม่กี่คนแต่จริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านี้คุณคิดถึงคนบนโลกนี้ค่ะที่รอการตัดสินรอคิวบุญรอคิวพรที่จะได้คุณคิดว่าเยอะขนาดไหนดังนั้นเขาบอกว่าใจเย็นๆสักพักหนึ่งนะแต่มันก็คงจะไม่นานเกินรอหรอก อย่างน้อยๆก็ 1-4 เดือนนะคะก็รอไปสักหน่อยนึง ตามหน้าไพ่นะให้ 1-4 เดือนให้คุณแบบพักผ่อน สวดมนต์ไหว้พระนอนพัก ไปท่องเที่ยว ปลูกต้นไม้ทำอะไรก็ได้นะคะ ช้าๆค่ะใจเย็นๆใจเย็นๆนะบอกจะไม่มีกินอยู่แล้วไม่มีอยู่อยู่แล้วจะให้ใจเย็นได้ยังไงก็แล้วจะให้ทำยังไงได้ล่ะก็เขาก็ต้องพิจารณาบุญกรรมของคุณตามลำดับอะค่ะ แล้วก็ไปเทียบกับบุญกรรมของคนอื่นอีกว่าใครขอก่อนใครบุญเยอะกว่าใครกรรมมากกว่ายังไงตามลำดับ ด้วยนะคะมันก็เหมือนวิญญาณที่ไปรอเกิดอะ มันก็ต้องมีคิวของเขาขณะวิญญาณจะไปเกิดยังต้องรอคิวเลยค่ะว่า ถึงคิวหรือยัง เศษกรรมหมดหรือยังไปอยู่ภพภูมิไหนยังต้องจำแนกอีกของคุณก็เหมือนกันขอไปล้านนึงอย่างเงี้ยบุญของคุณได้แค่50,000อย่างเงี้ย เขาให้คุณได้แค่นี้มันก็คือแค่นี้ไงเพราะว่าบุญเก่าคุณมีแค่เนี้ย หรือไม่คุณอธิษฐานลงมาคุณต้องการแค่เนี้ย แต่จะมาชดใช้กรรมอย่างเงี้ยเขาก็ให้ไม่ได้ ดังนั้นเขาบอกว่าคุณต้องนิ่งสงบใจเย็นๆนะคะรอให้กรรมของคุณหมดก่อนรอให้ถึงคิวของคุณก่อนนะคะ ใช่ว่าเขาไม่ให้คุณนะเขาให้คุณหมดแหละค่ะ ชะตาถึงคุณจะได้ยังไงมันก็ได้แข่งอะไรแข่งได้แข่งบุญบารมีแข่งวาสนาแข่งไม่ได้ ถ้าบุญมาถึงเนี่ยอะไรมันก็ขวางไม่ได้นั่นแหละค่ะพระพุทธองค์ก็ไม่ขวางด้วยก็เอาไปเลยเต็มที่ แต่ถ้ามันไม่ถึงเวลากรรมของคุณเองนี่แหละค่ะที่เป็นตัวขวางคุณเองแล้วเราจะเร่งกรรมยังไงล่ะไอ้เร่งกรรมเนี่ยเร่งได้ ไอ้เร่งบุญน่ะเร่งยาก เร่งกรรมอ่ะเร่งให้มันชดใช้กรรมหมดเร็วๆอ่ะทำสมาธิไงแม่หมอบอกว่านั่งทำสมาธิแผ่เมตตาเสี้ยววินาทีหนึ่งที่คุณจิตนิ่งแล้วคุณแผ่เมตตาไปเนี่ยมันเหมือนสร้างวัด10 หลังเลยนะ คุณจะไปทำบุญอะไรที่ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองไม่ต้องไปดิ้นรนให้เหนื่อยแล้วได้บุญบารมีเยอะขนาดนั้นล่ะ มันก็คือการนั่งทำสมาธิซึ่งมันง่ายที่สุดแล้วล่ะค่ะแค่นั่งหลับตาเฉยๆไม่คิดอะไร บางคนบอกมันยากที่สุดแล้วแม่หมอหลับตาปุ๊บ108,000เรื่องวิ่งเข้าสมองเต็มไปหมด คุณก็ต้องบอกกับตัวคุณเองนะคะว่า ขอพักกายขอพักสมองขอพักผ่อนตัวเองนะขอนั่งนิ่งๆสักพักหลับตานิ่งๆสักพักแค่นั้นเอง เหมือนเวลาคุณดูหนังฟังเพลงอะสมาธิคุณก็อยู่ตรงนั้นไงแป๊บเดียวเองเนี่ยเห็นปะมันทำได้ค่ะเสี้ยววินาทีนั้นอะ ก่อนที่คุณจะลืมตาคุณก็แผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นท่องไปนะคะแผ่เมตตาให้เขาไปลูกขอมอบบุญบารมีจากการปฏิบัติเจริญภาวนาในครั้งนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีทั้งหลายให้ได้รับผลบุญนี้ให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าและขอให้ เขาเรียกว่า ให้ข้าพเจ้าเนี่ยมีช่องทางในการทำมาหากินเปิดทางให้ข้าพเจ้ามีช่องทางในการทำมาหากินมีรายได้เข้ามาเนี่ยบอกเขาแบบนี้ค่ะ บอกไปแค่ทุกวันทุกวันทุกวันไม่ต้องกรวดน้ำก็ได้ถ้าไม่สะดวกกรวดท่องในใจเขาก็ได้ยิน สวดมนต์ในใจเขาก็ได้ยินค่ะ ยิ่งคุณตั้งใจจิตแรงกล้าในการนั่งและส่งให้เขามากเท่าไหร่พลังมันก็ยิ่งส่งไปได้มากเท่านั้น นะ อ่ะต่อสิ ยังไงต่อ <laughs> เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกอันดับแรกเลยรอได้ไหมรอได้ไหมเนี่ยเขากำลัง จัดลำดับ ถึงเรื่องราวของคุณอยู่นะคะจัดลำดับอยู่ คือเข้าใจไหมว่าเขาต้องดูทั้งโลกอะค่ะทั้งโลกเลยอะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งโลกอะค่ะไม่ใช่แค่คุณคนเดียวไง เขาจะบอกแบบนี้ค่ะ โดเวอร์จริงๆแล้วคุณน่ะเดี๋ยวก็ถึงเวลาค่ะเดี๋ยวคุณก็จะได้มานะคะเนี่ยเขาบอกว่าทำใจให้มันสบายทำใจให้มันนิ่งๆไม่ว่ายังไงคุณก็จะยัง อยู่ในสภาวะที่หมุนได้อย่างที่แม่หมอบอกคุณก็นั่งทำสมาธิแผ่เมตตาแล้วให้เจ้ากรรมนายเวรเปิดทางให้คุณนะคะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเปิดทางให้ทำมาหากินได้อย่างน้อยก็ให้เงินมันหมุนได้หรือดลจิตดลใจให้ไปซื้อเลขอะไรแล้วมันถูกสักหน่อยหนึ่งให้มันหมุนได้อย่างเงี้ยค่ะ ถึงเวลาเขาจะช่วยต่อบุญให้กับคุณให้พอยังอยู่ได้จนกระทั่งสิ่งที่คุณขอพรไว้แล้วมันถึงเวลาถึงคิวของคุณเขาก็จะส่งให้คุณ เมื่อถึงคิวของคุณนะคะ คุณจะได้รับ ถามว่าได้รับเต็มร้อยไหม9ถ้วย 90% ไม่ได้เต็มร้อย เฮ้ยได้ 90% ก็สุดยอดแล้วป่ะ 90% นี่ก็คือแบบ คือบุญที่คุณสั่งสมไว้อะมันยังต้องหักกรรมไปอีก 10% ไง มันไม่มีทางได้เต็มร้อยขอล้านหนึ่งอาจจะได้ 900,000 ไง ขอ10 ล้านได้9 ล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่าเขาจะหักเปอร์เซ็นต์ยังไงนะเวลาคุณขอเงินกับ เบื้องบนนะคุณต้องบอกด้วยนะขอประทาน1 ล้านบาทสำหรับใช้ในโลกมนุษย์นี้อัตรามูลค่า1 ล้านบาท อัตราค่าแลกเปลี่ยน1 ล้านบาทของโลกมนุษย์สกุลบาทเงินไทยเนี่ยบอกเขาไปด้วยไม่งั้น1 ล้านบาทของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็น 1,000 บาทของเขาไงแล้วเขาก็อาจจะให้คุณ1,000อะค่ะ บอกไปด้วยว่าสำหรับโลกมนุษย์ประเทศไทยนะคะ ระบุให้ชัดเจน คุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คุณจะต้องพูดให้ชัดเจนนะอย่าพูดอ้อมค้อมไปมานะคะเขาจะงงและเขาจะไม่รับอะไรเลยเขาจะไม่สนด้วยคือเขาจะอาจจะให้ไปเรื่อยเลยก็ได้นะเพราะฉะนั้นเวลาคุณแบบถามอะไรจะถามอะไรถามให้มันชัดเจนขออะไรขอให้มันชัดเจนนะคะ คือต้องตรงประเด็นอะ ไม่ต้องอ้อมโลกไม่ต้องชักแม่น้ำแปดทิศมานะคะเดี๋ยวท่านฟังแล้วงงเพราะว่าท่านไม่ได้ฟังคุณคนเดียวฟังคนทั้งโลกค่ะ เอาสั้นๆกระชับได้ใจความ ขอ วันนี้ทำธุรกรรมกับคนนี้ขอให้ผ่านด้วยเถิดชื่อนี้นี่นี่นามสกุลนี้นี่นี่จะไปกู้เงินกับคนนี้นี่นี่ ขอโดนจิตโดนใจให้คนนี้ช่วยให้ผ่านด้วยเถิด อย่างเงี้ย บอกตรงๆไปนะคะ แล้วเขาจะโดนจิตโดนใจให้คุณกู้ได้นะคะตรงไหนก็กู้ได้แหละเอาเป็นว่าสิ่งที่คุณได้มา สิ่งที่คุณพรที่คุณขอมาเขาจะให้มานะคะให้มาแบบเหมือนโปรยลงมาให้คุณด้วยนะคะคือคุณจะรู้สึกพอใจ กับพรที่คุณขอไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเรื่องอะไรก็ตามหรือเรื่องความรักก็ดี แต่คุณจะต้องไม่แบบว่าเอ้า ขอไปล้านนึงทำไมได้แค่900,000ล่ะ <laughs> อย่าไปอย่างนั้นน่ะ เพราะว่าบุญของคุณมันคืออยู่ที่ 90% limit ที่เขาให้เขาจะให้แค่ 90% 90 อีก 10% อาจจะเป็น ค่าหักล้างระหว่างทางลงมานะคะ คุณคิดว่าเวลาที่เขาส่งมอบ บุญให้กับคุณหรือสิ่งใดๆให้กับคุณองค์เขาไม่ได้มาส่งให้กับมือคุณโดยตรงนะเขาอาจจะต้องส่งผ่าน หัวหน้าแผนก สมมติคุณไปขอกับ พระแม่กวนอิมพระแม่กวนอิมแล้วคุณมีหลวงปู่โตดูแล เขาอาจจะต้องส่งผ่านแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นลงมากว่าจะถึงมือหลวงปู่โตหลวงปู่โตให้คุณโดยตรงไหมไม่หลวงปู่โตก็ต้องผ่านเจ้าที่เจ้าทางอีกแต่ละด่านที่ผ่านน่ะ มันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะ แม่หมอบอกแล้วไงมันไม่มีของฟรีบนโลกใบนี้หรือโลกไหนๆค่าใช้จ่ายคืออะไรล่ะคือบุญผลตอบแทนที่เป็นบุญไงที่คุณต้องมอบให้กับเขาที่เขาเอาลงมาให้กับคุณน่ะ เข้าใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันจะได้อยู่ที่ 90% ไม่ว่าคุณจะขออะไรก็ตามแต่ 90% สำหรับแม่หมอว่ามันเยอะพอแล้วแหละค่ะจริงๆนะ 50% พอหมุนได้นี่ก็สุดยอดแล้วแหละแต่นี่เขาให้คุณตั้ง 90% เชียวนะ เวลาที่คุณไปขอผีอะ ไปทำไสยศาสตร์ไปขอผีให้ผีช่วยผีช่วยคุณฟรีๆไหมไม่ ผีช่วยคุณเรื่องนึงเสร็จเขาก็เอาบุญบารมีที่คุณสั่งสมไปดูดเข้าไปค่ะเพื่อที่เขาจะได้มีบุญพอที่จะไปเกิด ดูดคุณไปเรื่อยๆครั้งแรกช่วยเสร็จบุญคุณยังมีอยู่บุญสมมติว่าบุญคุณมีอยู่ทีแรกมีอยู่ 90% ผีช่วยคุณครั้งหนึ่งหักไป 20% เหลือ 70 คุณก็ยังมีบุญยังอยู่ได้อยู่ใช่ไหมยังทำมาหากินได้อยู่ไปขอเขาอีกโอ้ยเจริญเจริญเจริญมีคนค้าขายได้ 1 อาทิตย์ผ่านไปเริ่มซบเซาอีกบุญหายไปอีกเหลือ 50จนกระทั่งบุญคุณหมดผีก็ไปผุดไปเกิดทีนี้แหละดวงคุณไม่เหลือบุญแล้วอะ ทำไงอะดวงก็จะทรุดลงเรื่อยๆไงเหมือนกันนะคะอันนี้คือการไปขอผีนะมันมีข้อแลกเปลี่ยนแต่ถ้าคุณไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อาจจะหักลดทอนว่า ให้กับเทพองค์นี้ส่งต่อลงมาส่งต่อลงมา ค่าส่วยเหรอ <laughs> ก็ไม่เชิงค่าส่วยหรอกผลตอบแทนนะคะแต่มันไม่ใช่เป็นลักษณะตัวเงินไงมันเป็นลักษณะรูปของบุญที่ต้องถูกหักล้างไปเพราะมันไม่มีของฟรีดังนั้นแม่หมอก็เลยบอกว่าคุณจะต้อง นั่งทำสมาธิเยอะๆแล้วก็ส่งบารมีของคุณนะคะส่งพลังคุณให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเขาก็จะเก็บพลังบารมีที่คุณนั่งทำสมาธิให้ไปน่ะเขาจะเก็บไว้ให้คุณไงเวลาคุณจะต้องใช้เขาก็เอาบุญตรงเนี้ยบุญที่คุณทำตรงเนี้ยแล้วเขาเก็บไว้ให้คุณตรงเนี้ยเอามาใช้เพื่อคุณไง เขาไม่ได้เอามาใช้เพื่อตัวเขาเองนะเขาเป็นมหาเทพอยู่ข้างบนจำเป็นต้องใช้บุญของคุณไหมไม่ต้องบุญเขาเหลือเฟืออยู่แล้วแต่เวลาที่คุณนั่งทำสมาธิแล้วคุณแผ่เมตตาให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเพิ่มพลังบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเนี่ยเขาเก็บบุญให้กับคุณเอาไว้ ยามใดที่คุณขอพรเขาก็จะเอาตรงนี้ค่ะมาเป็นค่าใช้จ่ายในการส่งพรนั้นมาให้กับคุณ เข้าใจเนาะ ขั้นตอนในการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้เล่าให้คุณฟังนะเผื่อหลายๆคนไม่รู้ว่าการขอพรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณเนี่ยเขาให้ยังไงเขามีลำดับของเขาแล้วแม่หมอพยายามบอกว่านั่งทำสมาธิสั่งสมบุญเยอะๆนะนั่นน่ะคุณไม่ได้ให้ใครเขาเก็บไว้ให้คุณเขาก็เหมือนธนาคารที่เก็บบุญไว้ให้คุณนั่นแหละค่ะ ให้คุณเอาไว้ใช้ยามที่คุณกลับไปบนสวรรค์ให้คุณเอาไว้ใช้ยามที่คุณขอพรเขาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันถึงเวลาที่คุณจะได้เขาก็เอาตัวเนี้ยค่ะ มาเป็นค่าใช้จ่ายในการส่งผลให้คุณได้รับพรตามที่คุณขอนะคะ อือฮึโอเคนะ อธิบายไปยืดยาวเลย <laughs> คือมันมีอะไรเยอะแยะบนโลกข้างบนนะคะซึ่งมนุษย์ทั่วๆไปอาจจะไม่ได้รู้กันทุกๆคนเนาะแต่แม่หมออยู่กับทุกๆองค์ไงอยู่กับสามภพอ่ะมันรู้หมดแหละค่ะขั้นตอนการทำงานแต่ละขั้นต้องผ่านต้องมีค่าใช้จ่ายต้องผ่านยังไงขั้นตอนยังไง นะก็มาเล่าให้คุณฟังไง แล้วยังไงต่ออีกอ่ะ เอาเป็นว่าพรที่คุณขอน่ะได้ค่ะได้แต่อย่างที่บอกว่ามันจะมี 10% นะที่ถูกใช้ไปและ 10% นั้นมันก็มาจากการสั่งสมบุญบารมีของคุณเอง แล้วเขาก็ใช้ตรงนั้นแหละเพื่อคุณเอง Knight of Pentacles 7 ดาบถูกโกงเงินไปหรือเปล่า อือฮึ King of Wands นะคะ6เหรียญ Queen of Cup รอคอยค่ะ รอคอยแบบชิวๆนะคะ เดี๋ยวถึงเวลาใครที่โกงเงินคุณไป ใครที่อะไรก็แล้วแต่เรื่องการเงินการทองที่คุณเคยสูญหายไปน่ะ เดี๋ยวคุณจะได้กลับคืนมา ใครจะไปกู้หนี้ยืมสินอะไรก็จะผ่านได้นะคะ การงานใครที่รอคอยงานอยู่ต่างถิ่นแดนไกลคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ใครที่รอคอยคนรักอยู่ รอสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเขาจะหาคู่รักในอดีตชาติของคุณน่ะมาให้คุณ คือเวลาที่คุณขอคู่เนี่ย เขาไม่ใช่ว่าจะไปจับคนไหนมาให้คุณก็ได้นะ เขาต้องดูด้วยนะว่าคนไหนที่มีดวงบุญกรรมสัมพันธ์กับคุณขนาดไหนนะคะ เขาถึงจะ ส่งผ่านมาให้คุณได้นะคะไม่ถึงว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าคู่ที่คุณขอเนี่ย ลำดับเขาเนี่ยมาถึงคุณหรือยังด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าขอวันนี้พรุ่งนี้ฉันจะต้องได้นะ เขาถึงบอกว่าให้คุณค่อยๆรอไปนะคะ รอแบบสบายๆยังไงคุณก็จะได้ในทุกเรื่องราวที่เขาจะให้คุณ ได้ในทุกๆอย่างที่คุณจะได้มา บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้ให้ตุ้มคุณก้อนเดียว แต่เขาขอไป10ข้อเนี่ยเขาอาจจะทยอยให้ทีละข้อ2ข้อ3ข้อก็แล้วแต่ว่าข้อไหนเนี่ยบุญของคุณ มันจะหนุนนำได้ ถึงคิวคุณเขาถึงจะส่งให้นะ ทางที่ดีเนี่ย เร่งทำสมาธิส่งบุญเยอะๆ คุณจะได้มีกองบุญหนุนใหญ่ๆของคุณ เพื่อที่เขาจะได้เอามาเป็นค่าใช้จ่ายในการ ใช้สำหรับให้พรคุณไง เข้าใจใช่ปะ ทำเองไงถึงจะได้เอง แม่หมอถึงบอกว่าบุญต้องสร้างเองนะ กรรมก็สร้างเองนั่นแหละค่ะ ยังไงต่อเอ่ย หนึ่งไม้ดาวได้ดังใจหวังเลยค่ะ <laughs> Queen of Swords ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นสู่ระดับสูงนะ ใครที่รอการงานอยู่ ใครที่รอเงินก็จะได้สุขสมดังใจหวังนะคะ เขาบอกว่าเวลาคุณทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามเนี่ย เวลาคุณรอเงินเนี่ย ให้คุณทำงานด้วยนะคะ คุณต้องทำงานแล้วเขาจะ เหมือนกับว่าให้คุณจากธุรกิจการงานที่คุณทำนะคะ ให้มาได้เรื่อยๆ แต่ถ้าคุณอยู่เฉยๆ รอว่าเมื่อไหร่ขอเงินแล้วจะได้ คุณก็จงรออยู่อย่างนั้นนะคะ คนหนึ่งขอแล้วเร่งทำงาน อีกคนหนึ่งขอนั่งรอเฉยๆ เป็นคุณ คุณจะให้ใครก่อน ก็ให้คนที่เร่งทำงานก่อน เพราะคนที่เขาขยันกว่าไง เขามีความกระตือรือร้นที่จะอยากจะได้เงินมากกว่า แต่อีกคนนึงนั่งรอเฉยๆ แสดงว่าเขายังไม่รีบ เขาก็จะมองแบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณต้องทำงานด้วย ทำงานด้วย แล้วเขาจะส่งเงินมาให้คุณ นะคะ คือขยันด้วยนะคะ <laughs> 5 ดาบ The Sun นะ ไม่ต้องห่วงนะคะ The Sun มาแล้ว เอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณขอนะ มันจะสุขสมดังใจหวัง เกียรติยศ ชื่อเสียง ฐานะทางสังคม คู่ที่ร่ำรวย คู่ที่มีชื่อเสียง คุณจะได้มา เงินทองใดๆ คุณจะได้มา บางคนอาจจะอยากอพยพถิ่นฐานไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกล ไปอยู่ในที่ที่เจริญ มีการงานที่มั่นคง อยากได้ดาวประดับบนบ่าอะไรเงี้ย คุณจะได้นะคะ คนที่สายการบันเทิง คุณก็จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง แต่คุณก็ต้อง ต้องกระทำด้วยตัวเองด้วยเนี่ยคุณอยากเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังแต่คุณไม่ทำอะไรเลยมันจะไปโด่งดังได้ไงแต่ถ้าคุณพยายามไลฟ์สดใน TikTok ร้องเพลงให้เขาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะหนุนให้คุณแบบมีชื่อเสียงได้แบบเนี้ย ทำไปด้วยเขาจะช่วยคุณไปด้วยนะคะ อันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกมาแบบนี้ที่สุดแล้วคุณจะได้ทุกอย่างสุขสมดังใจหวังแต่รอสักหน่อยอย่างน้อย 1-4 เดือนนะแม่หมอคิดว่าคงได้แหละ ภายใน 1-4 เดือน วันนี้พรุ่งนี้ก็อาจจะเกิดได้ปะช้าสุดก็อาจจะอีก4 เดือนข้างหน้าเนี่ยแต่ไม่ได้ระบุว่าวันไหนแค่นั้นเองแต่ก็รอได้เนาะไม่ได้เนิ่นนานจนเกินไปโอเคนะคะก็สุขสมหวังตามหน้าไพ่เนาะจะได้รู้เนาะว่าการขอพรการรอบุญการรอพรที่ขอเนี่ยเขามีขั้นตอนกันยังไงทำไมถึงต้องเร่งสั่งสมบุญเพราะอย่างนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ